ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาวทุกท่านนะผม ก็วันนี้มามาลุยนา เอ่อสามไอ้สี่ ห้าสิบสี่ไร่นะผม อ๋อนี่ครับก็ขายมา เที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ข้างในยังไม่ได้เกี่ยวอีกนะครับแต่ข้างในผมไม่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะน่าจะมืดแล้ว ไม่ไม่แน่ใจครับ หรือข้างในเขาไปเกี่ยวมาแล้ว ผมว่าไม่รู้นะ ว่าตัวปานเจริญก็สมคิดการช่างนะผม แต่แต่เจเรามาลองครับจะเอาเอเบอร์ของพี่อยู่นู่นนะครับ ได้สองอุ้มวันนี้อุ้มสี่นะครับ อ่าจะอุ้มสี่อุ้มสี่แล้วครับ เปียกไงเอาเปียกๆนะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะ เห็นไหม กดมันกดลงนะครับ โอ้ย น่าจะโล่งนะครับ โอ้ย โอ้ยเนี่ย เอาสองพวงเบอร์ยี่สิบนะ นี่ครับ แล้วเขาก็จะเต็มอิ่มนะครับ ให้แห้งเหมือนเบอร์ห้านะ เหลืออีกเยอะอยู่นะครับ นี่สักอุ้มหนึ่ง นี่สัก อุ้มอุ้มกว่า โอ้ยอันนี้เหลือเยอะอ่ะโอ้ เดี๋ยวสักสองอุ้มได้แล้วเนี่ย รวมกันอุ้มหนึ่งอุ้มกว่า สองอุ้มเท่าไหร่นะสี่อุ้มน่ะ ห้าโอ้โห ห้าอุ้มนะครับ วันนี้ท้องฟ้าอากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็จะเทอีกคันหนึ่งครับ การเจริญการสร้างนะครับผม ตอนนี้น่าจะเที่ยวคนละเที่ยวกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไป อ่า คนละเที่ยวผมมาถ่ายตอนใกล้ใกล้เสร็จไงมันจะมี อี พี สองอีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็น อี พี แรก อี พี สองน่าจะเป็นของเจ้า เอ็ม สอง ซี นะครับ เขาจะใส่หรือเปล่า นี่เกี่ยวอย่างนี้แล้วโอ้อะไรดี แองแก๊ก ท้องฟ้าก็นะครับ อากาศดีๆนะครับ ไม่มีฝน เรียบ ข้าวเหลืองทุกอย่างครับไม่มีเขียวมาก ไม่มีเขียวเลยครับแอบไม่มีเขียว อ่านี่ไปอุ้มกว่า ไม่แน่เนี่ยอันนี้หน่อยหนึ่ง นี่อุ้มหน่อยอีกหน่อยหนึ่งนะ ไอ้ลุงศักดิ์ฮะ ไปไหนลุงศักดิ์อ๋อนั่งนอน เดี๋ยวเจอกันนะครับ รอสมคิดมาทีอุ้มหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ก็เทใส่กันโน่นแล้ว อืม
ว่า
อ๋อมาแล้วน่ะ
ไม่ถูก ก็ไม่ได้ซื้อ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อ่ะไม่บอก
ใส่นั่นไปเลยบอกอ่ะบอกมัน
โอ้โหไม่ได้ตัดยิ่งดีเลยที่ผาย
ใส่ไปเลยอย่างนั้นน่ะ
ก็บอกเลยที่ผายลืมตัดไม่ได้นึกนึกอยู่แต่ไม่ตัดที่ผาวะ
เฮ้ยบอยนั่นเลยบอกใส่เลยน่ะ
มาสองห้าเยอะนะ
นี่ครับ อันนู้นเทหมดแล้ว
เจ็ดมาอีกที่สายเจ็ดไปหกลูกเอาห้าไปต่อเลยมันยังหกใส่
ใส่สองพันแล้ว เอ็ม สอง พี ได้สองอุ้มนะที่เหลือจะใส่เจ้า เอ็ม สอง พี นะ แต่เป็นคลิปต่อเนื่องนะ
แรกที่โกแบกอยู่ก็ได้ มันแปดห้า
ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe มานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่มีใครบ้างก่อน
ครับ
หมดแล้วเราอ่ะ